โอเคครับทุกคนเราจะมาอัดเพลงไก่เกยหลังคา V2 นั่นเอง <laughs> ผมไปแต่งท่อนจบมาใหม่นะฮะ ก็จะมาอัดกัน <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่ม
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ว่าจะออกจากห้องนี้ได้อย่างไร หัวใจของฉันช่างแสนระบมเพราะความคิดที่มันติดอยู่ในห้อง ติดก็คือติด ออกก็ไม่ได้ จะถามใครก็ไม่มีใครอยู่เลย เพราะฉันนั้นเป็นไก่ที่ลอย ข้ามฟ้ามาชนหลังคาตกมาตายอยู่ในห้อง เพราะฉันนั้นเป็นไก่ที่ลอย ข้ามฟ้ามา และสุดท้ายก็ต้องตายเพราะแอปเลี้ยว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าไก่เกยหลังคานะฮะก็จะออกแนวเศร้าๆสิ้นหวัง <laughs> ใช่สิ้นหวังมาก แต่ตอนนี้เราก็รู้วิธีการออกแล้วทุกคนกดไปที่จุดสับจุดแล้วไปที่บลูทูธสามารถออกได้แล้วในที่สุดฉันก็ฉลาดขึ้นแล้ว <laughs> โอเคฮะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ช่อง wang kainoi ด้วยนะฮะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะไปแล้วบาย